เรื่องเล่าจากถิรชัย
ก็เป็นเรื่องของความรู้เกร็ดความรู้ย่อยๆ นิดนึงแล้วกันนะครับมันมีเรื่องหนึ่งที่ ผมคิดว่า อยากจะเล่าแต่ว่ายังคงไม่ได้เล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่อง ของ ธรรมเนียมไทยที่เวลาไปงานเผาศพเนี่ย ก็จะก่อนจะขึ้นไป ประกอบพิธีเนี่ยก็จะต้องมีดอกไม้จันทร์แจกใช่ไหม
ครับ
ครับ
มันก็มีความเชื่อโบราณของดอกไม้จันทร์นะ คือในวันฌาปนกิจศพอะไรๆต่างๆที่มีกันมาเนี่ย มันก็มี คำถามที่ว่ามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งถามว่า ทราบไหมว่าทำไมเขาห้ามหยิบดอกไม้จันทร์ให้กันนะ
อืม
อืม
เขาห้ามหยิบดอกไม้จันทร์ให้กันนะ
ฮะ
ทราบไหม
เขา
ก็เพราะอะไรก็เพราะ
ฮะ
ก็
ว่าเขาบอกว่า หมายถึงว่าดอกไม้จันทร์นี่สำหรับจะส่งให้คนตายเท่านั้น
อืม
อืม
หรืออะไรแต่ความจริงอย่างนี้ฮะเขาบอกว่างานศพนี่เขาไม่หยิบดอกไม้จันทร์ให้กันนี่ก็เพราะอะไร เพราะว่าเขาให้ต่างคนต่างหยิบฮะ เพราะว่าดอกไม้จันทร์เนี่ยเ
ต่างคนต่างหยิบอืม
อืม
ป็นของสูงฮะ
อืม
ไม้จันทร์เนี่ยเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์
อืม อืม
เป็นไม้ที่ทางโบราณก็ถือว่าเพื่อส่งให้คนตายเท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นการหยิบส่งให้ใครนั้นเนี่ยมันจะเหมือนหยิบยื่นความเศร้าความตายให้
อืม
ผมเคยทำไปหลายทีเพราะตอนหลังนี่ไม่ทำแล้วฮะท่านผู้ฟังฮะเพราะว่าเรานึกออกไหมเวลาเราไปนั่งรอระหว่างเผาก็จะมีเด็กเอา
ใช่
ยื่นมาให้
อ่า
แล้ว
ใช่ฮะ
ถือถาดถือถาดมาอืม
บางทีก็ เข้ามาไม่ลึกเนี่ยเราก็ส่งต่อให้กันเนี่ย
อื
อืม
ม
ตอนหลังผมไม่ทำแล้ว เขาบอกว่าคือพอมันเป็นการส่งต่อให้กันเนี่ยมันเหมือนกันเป็นส่งให้คนตาย
โอ
หยิบยื่นความเศร้าให้ต่อไปนี้
้
อย่าทำเขาว่าอย่างนั้นนะ
อืม
อืม
แล้วก็อีกประการหนึ่งเขาไม่ชมดอกไม้จันทร์ว่าสวยนะ
อืม
เพราะว่า อะไรรู้ไหมฮะเขาบอกว่าเปรียบเสมือนคนชมเนี่ยอยากได้ดอกไม้จันทร์นะ
โอ
อืมอืม
เห้มือนกับว่าคือชมเหมือนว่าอยากได้ แล้วทำไมตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าชมว่าฝีมือดียังพอได้นะ
อืม
แต่ถ้าชมว่าสวยเนี่ยมันเข้าตัว อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังเพราะว่าเย็นนี้ก็เป็นอย่างที่ผมบอกว่าจะมีงานและเผื่อว่า ทางท่านอาจารย์ณัฐพงศ์หรือว่าทีมงานอะไรที่จะไปเกิดฟังอยู่เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันซึ่งอันนี้ผมก็ ทราบมานานแล้วก็พยายามจะไม่ทำแล้วก็เขาถือเป็นเคล็ด ที่บอกต่อกันมา
อืม อืม
แล้วก็อย่างนั้นเนี่ยเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยเจ้าภาพงานศพก็ไม่ควรเอาดอกไม้จันทร์ไปแจกให้แขก
อืม
เพราะบางทีก็มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างที่ผมบอก
วางไว้ให้เดินหยิบเอง
นะ
ใช่เดินหยิบเอง
อื
ส่วนใหญ่ก็จะวางไว้ให้เดิน
ม อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่บอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องของดอกไม้จันทร์นะฮะ
อืม
เรื่องเล่าจากถิรชัย